ทุกคนพี่ฝากมู่หลานหน่อยนะ
ให้มันกินน้ำหน่อยมันไม่กินน้ำมาแล้วมู่ มู่หลานไม่มี ใครช่วยหามู่หน่อยมู่ไม่มีช่วยกันหามู่ก่อน
ไปที่แล้วมันวิ่งไปหน้าหมู่บ้านใช่ไหม ใช่หลานเลยอ่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาใครรับผิดชอบหรอเนี่ย
ไม่กลัวมันโดนรถชน
คำเตือน รีบทานตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
6 ล้าน sub
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วัน
สวัสดียามเช้าทุกคน
7 โมงนะเพิ่ง7 โมงเช้านะคือก็ไม่ได้เช้ามาก
<laughs> นัดเช้ามากแล้วประเด็นคือตื่นมาได้ไง7 โมงงงมากปกติต้องบ่าย 2
ทำไมถึงตื่นอยากรู้ป่ะเพราะ
เพราะมีแผนชั่ว
ถูกต้อง ผมมีแผนชั่วทุกคนใช่
ไม่ชั่วไม่ใช่เอกภาณุนะคะจำไว้เลย
ผมคิดเมื่อคืนตอนนอนเวลาประมาณเที่ยงคืน 45 นาที 2.2 วินาทีผมคิดว่าได้เวลาที่ต้องแกล้งทีมงานนะทุกคนปกติทีมงานก็แกล้งแต่ผมนะทุกคนนะมีการแกล้ง
ครั้งนี้โดนทีมงานแกล้งบ่อย
ใช่ผมก็เลยจะทำการแกล้งทีมงานแกล้งทีมงานแกล้งทีมงานนะฮะแล้ววันนี้ครับที่ให้เอาหมามาเนี่ยเพราะมันมีประเด็นฮะคือเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ยคือ
2 ปี
2 ปีเหรอ
2 ปีพานุพิมพ์อยู่ไหน
แถวนี้ไงเมื่อกี้
พานุเมื่อกี้น้องปั่นจักรยานมาบอกว่าเจอพิมพ์อยู่หน้าปากซอยตามเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
ทำไมตอนนั้นอ้วนจังวะตอนนี้ผอมแล้วไงคืออยากจะบอกว่าตอนนั้นนะครับทับทิมแกล้งเอาพิมพิลาหายอ่ะผมยังน่าเสียเลยวันนี้ครับผมจะเอาคำให้มู่หลานหายไปแล้วมาดูว่าทีมงานจะทำไงกันใช่ไหมมู่หลานร้องเพราะอะไรไหมมันอยากเอาด้วยมันอยากแบบมันอยากร่วมแผนด้วยไงใช่ไหมลูกทำให้ได้นะลูก
น้องพิมพ์ พานุเอาฟิลเตอร์หัวล้านออกหน่อย
มันหัวล้านอยู่แล้ว ผมบอกเลยนะว่าไอ้แชมป์ก็แบบฮะ ทำไงดีไอ้แป้งก็
ไม่ใช่ไปใช่ไหม
เนี่ยมู่หลานไม่พอใจเหรอไม่อยากให้แกล้งพี่เขาเหรอ
เราตาน่ะ อะไรอ่ะเหงาเลยอ่ะ
ไม่รู้ตามยังไง
แล้วเฟิร์นอ่ะ
เฟิร์นเหรอ
ไอ้เขาเฟิร์นเล่นน้ำลาย
คือตอนนี้คนที่รู้แผนจะมีผมมีเฟิร์นมีทับทิมแล้วก็มีทับทิมมีผมมีเฟิร์นมีทับทิมเฟิร์นผม
มีอีกคนนึงมู่หลาน
ใคร เมื่อไหร่จะรู้แผนด้วยนะทุกคนนะประมาณนั้นครับถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะแกล้งไงไปดูกันเลยครับผม
ทุกคนคะตอนนี้นะคะทีมงานมาครบกันหมดแล้วจอดรถเรียบร้อยเข้าไปทำงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวทีมจะเอามู่หลานเข้าไปฝากแล้วก็ไปเรียกเอกภาณุออกมานะคะทุกคนแล้วเราก็จะเริ่มแผนการชั่วกันทันทีเฟิร์นพี่ฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ
พี่ฝากด้วยนะถ้าคนจับได้นี่เป็นเพราะเฟิร์นนะ
ไม่แน่นอน เฟิร์นอะเนียนที่สุดแล้ว
จริงนะ
ไม่จริง
เอายัง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ได้
วันนี้เด็กมูจะมาร่วมแผนการด้วยนะครับพี่ปี้
บ้านเลขที่เนี่ย2225
พี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดี
ค่ะ ไปค่ะลูกไปทุกคนพี่ฝากมู่หลานหน่อยนะ
โอเคค่ะพี่
มู่หลานพี่พูดไปแล้ว
จากคุณยายแล้ว
ฝากมู่หน่อยนะ เดี๋ยวพาเอกไปหาหมอไป
ไป
ไปยัง
ไปแล้วไป
หาหมอภูมิแพ้
กลับมาประมาณกี่โมงพี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ป่ะคะ
เออประมาณชั่วโมง
ถ้าคิวไม่ยาวเดี๋ยวมานะลูกคอยกันนะ
ข้าวแล้ว
โอ้มา
กลัวเหม็นข้าวอ่ะ
เหม็นข้าวอะไร
ตายครับ
ไล่ออกแน่
ขอโทษครับเจ้าของไม่อยู่แล้วสิ มานี่มา
มาทารุณกรรมมู่หลานอีกแล้วเหรอ
ไม่เคยทำอย่างนั้น มานี่สิโม่ไม่เคยทำอย่างนั้นไม่เคยทำอย่างนั้น
มาเรียนเทล
ไม่กล้าไงมันเห็นพี่ไงมันเลยไม่มาอ่ะพี่ลงไปเห็นไหมเห็นไหม
ขอกอด
ไม่มีเราแล้วมันก็มา
แต่พอพี่เดินไปมันจะเหมือนมีแม่เหล็กอ่ะ
ขอกอดหน่อย
เนี่ยมันจะเหมือนมีแม่เหล็กอ่ะ
นี่อ่ะ
พี่อยากพี่ทีมอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
เป็นไรอ่ะ
พี่เอกไปหาหมอภูมิแพ้
อ๋ออ้าว
ไอ้โม่
โอ้โห หน้าขอความช่วยเหลือ มูลานแหมวันนี้ใส่ชุดเขียวมาเลยนะ อ๋อผิดตัวผิดตัว
น้อง มาไปเที่ยวห้องกันต่อมาลูกไป
พ่อเจ้าไม่อยู่แล้วก็วันนี้ทั้งกายและใจเจ้ามาฮ่ามาด่าพ่อเจ้า
มามอบความรักให้แก่มู่
มูหลานมอบความรัก มูหลาน ดูหน้ามันดิความช่วยเหลือ ปล่อยไปเถอะให้เขาได้สู่อิสรภาพ
เสื้อขนสัตว์
ก่อนจะออกทำไง ขอก่อน
นี่อย่างเงี้ยเล่นนะ
ไม่มีงานทำกันเหรอ
โอ้แล้ว ปะโม่ปะ
ไม่
ปะเปล่า
ต้องใส่เสื้อ
โอ้ยแชมป์
Sorry มู
เอาลงมาด้วยนะพี่
แม่ มาไอ้ดูสคริปต์ลูกค้าหน่อยพี่
ของไอ้ลูกค้า ห้องไข่ scene กับพวกช่วงดาวน์โหลดอะว่าถูกป่ะ
ดาวน์โหลด
กับ cutscene อ่ะอันนี้ถูกนะโค้ดอะไรถูกนะ
แล้วคลิปใกล้เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเหลือแค่มันประกอบ ไอ้ดาวน์โหลดข้างล่างอะถูกนะใช้3ตัวของลูกค้าเนี่ย
นี่นะคะทุกคนเราจะพามูไปซ่อนแล้ว
ไปเสร็จแล้วแยกย้ายทำงานแยกย้ายทำงาน ไปไหนอะแชมป์ แก้วอะไร
แก้วน้ำแก้วใสมาแข่งงานลูกค้า
หรอ
มาแล้ว
จิมส่งลิงก์ไปแล้วนะก็เคลียร์หน่อยส่งลิงก์ไปแล้ว ใช่
มู่หลาน มู่หลานอยู่ข้างบนเหรอแป้ง
น่าอยู่ข้างบนเลยพี่เมื่อกี้เห็นวิ่งวิ่งอยู่เลย
เออให้มันกินน้ำหน่อยมันกินน้ำมาแล้วมู่โอ้น้
มู่กลับมาแล้ว
น้ำมู่มันกินน้ำหน่อยลูก มู่หลาน มู่กินน้ำหน่อยเร็ว มู่หลานกินน้ำหน่อยลูกเร็ว มู่ไม่อยู่เหรอ
แล้วพี่ครับ
มู่ไม่อยู่เหรอ
ข้างบนมี
อยู่ข้างบนเลย
มู่
ที่เดิม
มู่หลาน มู่
บนเปล่าบน
มู่หลาน
พ่อตอบป่ะพี่
ไม่มี มู่หลานไม่มีมู่หลานไม่มี ไม่มีอะไรมู่หลานเนี่ยไม่มีเนี่ยเปิดห้องเขาไม่มีอยู่ไหนเนี่ย
ออกไปข้างนอกเหรอ
มันหลุดเปล่า มู่
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีใครเห็นมู่ไหม
ไม่มี
เอามันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ไม่รู้พี่อยู่ในห้องเหมือนกันหมดอะ
หน้าบ้านก็ไม่มี
หลาน โม โมไปไหนอ่ะ
โม
เฮ้ย
ห่วงแน่เลย
หาช่วยหามูหน่อยมูไม่มีช่วยกันหามูก่อน
อะไรล่ะพี่
หามูไม่มีตอนนี้มูไม่อยู่
อ้าว
อ้าวชิบหายอ้าว
ไปหาข้างนอกเลย
มีบ้านข้างบนไม่มีข้างล่างไม่มีตอนเนี้ย
เอาเมื่อกี้มันวิ่งออกมาห้องแล้วนี่
ไปตามหากันทั่วหมู่บ้านหน่อยไป
โม
ไปถามยามไปถามไปขับรถทั่วไปหาแถวนี้หน่อยตอนนี้ในบ้านน่ะไม่มีมู่หลานชัวร์เว้ยเพราะว่าพี่ดูแล้วไม่มีมู่
ไม่ได้ปิดรั้วเหรอ
อ่ะที่ชูวันโก ชุดเห็นป่ะมันไม่มาถ้ามันมามันวิ่งแล้ว
หาที่ไหนครับพี่ หาในหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนาะ
ยิ้มเขาไปเลย ขึ้นมาขึ้นมา
มูหลาน
ลูกแม่
มูหลานอยู่ไหน
โม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มูหลานอยู่ไหน
มูหลาน
ไม่มีหรอ
มันจะวิ่งไกลขนาดนี้เลยเหรอพี่เทม
หนีมูหลานหนี
ครั้งที่แล้วมันวิ่งไปหน้าหมู่บ้านใช่ไหมพี่
ใช่ครั้งก่อนมันไม้กั้นยามแล้วอ่ะ
ผมไปซอยนี้ก่อนนะ
มีไหมแชมป์ ตอนนี้ทุกคนกำลังหากันอย่างจริงจังนะฮะร้อนมากก็ไปนอนพักที่บ้านนะเฟิร์นนะให้เขาหากันก่อน
ใช่มูหลานอยู่ไหน
มูหลาน ให้เขาไปหา
คอกี้ตัวเล็กๆตาม
ไม่มีเลยเหรอคะ โอ้โห มูหลานไม่มีเลยอ่ะ
ครั้งก่อนวิ่งออกมาแล้วก็นู่นอ่ะจะออกไปหน้าหมู่บ้าน
โอ้ประมาณอยู่ ค่ะ ไม่เล็กมากค่ะพี่หมาคอกี้ตัวใหญ่หน่อย
คอกี้ ไซส์กลาง ไปขับไล่หาดีกว่าแถวนี้ไม่มีใช่ปะไปขับไล่หาดีกว่าปะ หาดูในหมู่บ้านอีกที
หรือว่ามีใครเก็บไปแล้วแล้วก็แบบว่าเอ้ยรอตามหาเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย
หาตามบ้านหาตามบ้าน
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่
มูหลาน
ขอโทษนะทุกคน
มูหลาน
ขอโทษนะทุกคนพี่เปานะอีเอก เอกทำเฟิร์นเป็นคนทำเฟิร์นเป็นคนเอาไปซ่อนพี่ไม่ได้ทำ
เฟิร์นไม่ได้ซ่อน
เฟิร์นเป็นคนเอาไปซ่อนเฟิร์นทำ
พี่ทีมกลับกันเถอะเนาะ
พอแล้วเนาะ สงสารเขาอ่ะกลับกันเนาะ
หมายถึงเรากลับกัน
ใช่เรากลับกันดีกว่าเฮ้ยเฟิร์นมา เจอป่ะ เมื่อกี้มู่ออกมานานยังก่อนที่พี่กลับมา
สักพักใหญ่แล้วค่ะ
แต่ไม่มีใครสนใจสงสัยอะไรเลย
ใช่
ว่าประชุมที่บ้านกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดี
ไม่เจอ
ไม่เจอใช่ไหมไม่เจอเลย
เนี่ยนั่งหายโอตั้งนาน
ไม่มีใช่ไหม
ว่าแล้วพี่ทุกซอยนี่เดินเข้าไปหาบ้านเขาด้วย
มาเขาว่ามาคุยกันก่อนว่าจะเอาไง
นั่ง
ไม่เจอ
เดี๋ยวลำดับเหตุการณ์ก่อนคือภาพอ่ะมันหายไปตั้งแต่คือพี่อ่ะไม่ทับทิมอ่ะเอามู่หลานมาส่งแล้วพี่ออกไปกับทับทิม
ไม่เจอเลยพี่
คือตอนนี้
ใครเจอมู่หลานคนสุดท้ายเจอมู่หลานล่าสุดตอนกี่โมง
เจอตอนแรกก็เล่นกับมันอยู่ใช่ป่ะเราใช่ แล้วทีนี้ก็อุ้มมันเข้าไปในห้องแล้วก็ปล่อยมันออกมาอันนี้ของผมนะเราไม่เห็นแล้ว
คือตาปล่อยออกมาพี่ก็เล่นตรงนี้แล้วตาก็พอพี่ไปนั่งทำงานตาก็เรียกไปดูงาน
ใช่
แต่หลังจากนั้นไม่เห็นมู่แล้วามบอกว่าไม่เห็นหมาอะไรมาเลย
แล้วยามเขาว่าไงที่ไปหาย พี่ว่า
เราเปิดประตูทิ้งไว้หรือเปล่า
มีช็อตแค่ไอ้แชมป์ออกไปข้างนอกคนเดียวแล้ว
ก็ปิดเลย
ถ้างั้นก็มีทางเดียวที่ออกไปได้คือตอนไอ้แชมป์ทุกคนบอกว่าเปิดมีแค่ตอนแชมป์เปิดออกงั้นมีแค่ตอนที่แชมป์เปิดแชมป์ลืมปิดหรือเปล่า
หรือเปล่า
ไม่ลืมพี่ก็ผมเปิดประตูออกไปแล้วก็ปิดประตูเลยไม่มีมู่หลานแล้วตอนนั้น
มันวิ่งปกติวิ่งเราเรียกมันก็มาอยู่นะ
เลยคิดมากเยอะเดี๋ยวก็หาเจอเดี๋ยวพี่ว่า
เราโทรแจ้งใครได้ไหม
นิติได้ไหมว่าลูกบ้าน
ไปอันนี้ก่อนไปเอาใบนั้น
มันมีแอปกลุ่มที่มันเป็นของหมู่บ้านอะถ้าเกิดว่าเขาเจอหมาใครบางทีเขาจะถ่ายมาแบบแมวใครหลุดหมาใครหลุดอะไรอย่างเงี้ยพี่ดูก่อน
เอายังไง
พี่ได้ใส่ปลอกคอนั้นป่ะที่ของแอปเปิล
วันนี้ไม่ได้ใส่ครับ
จะหายไปไหนได้ปกติไม่หายไปไหน
ไม่กลัวมันโดนรถชน
หนูว่ามันไม่ออกไปข้างนอกพี่ เพราะว่ามันมุดไม่ได้แน่นอนมู่มันตัวใหญ่แล้ว
แต่มันหลบรถไม่เป็นแป้งตอนนี้ในซอยมันมีแต่รถใหญ่อะ
ต่อให้มันเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องเห็นพี่
นี่มันนี่
แต่หนูว่ามันไม่น่าโดนรถชนหรอกพี่ แล้วมันไปไหนวะ
ตอนมันหายไม่รู้ว่ามันหายไปไหนตั้งแต่เขาเข้าห้องตัดต่อเราก็ไม่รู้เรื่อง มันเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้พี่เดี๋ยวพวกผมหาให้อีกรอบดีกว่าเมื่อกี้หาจริงแต่ว่ายังไม่ได้แบบลงไปดูตามบ้านเผื่อมัน
เขาปิดหมดเลยนะตา
เฮ้ยมันมีบางบ้านที่ก่อสร้างอ่ะเขาแบบบางทีมันอาจจะวิ่งเข้าไปหลังสวน
เขาดูแบบว่าวิ่งเข้าไป
ไปหาอีกรอบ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 ดีกว่าผมว่ามันไปไหนได้ไม่ไกลหรอก
ถ้าออกก็ต้องผ่านยามก่อน
ใช่
อยากให้แบบ
คนเหนื่อยประมาณ
เหนื่อยแกล้งเหรอ ตอนนี้ครับทีมงานเราเครียดกันมากนะก็ไปหารอบทำดูดิครับกำลังไปคือหาจริงๆนะวุ่นวายใหญ่แล้วฮะครับเดี๋ยวไปดู step ต่อไปว่าจะแกล้งไงผมบอกเลยว่ารอบนี้ทีมงานน่าเสียกันยกใหญ่แกล้งคุยนักนะพวกมึง หัวโลนแล้วมีพลัง เดี๋ยว step ต่อไปมาแล้วเดี๋ยวมาแล้วโอเคแปลงร่าง น่าเครียดน่าเครียด
ไหนเขาทำหน้าร้องไห้ ดีใจ โกรธ คิดถึงมู่หลาน
พอแล้ว แป้ง แป้ง นิติโทรมาบอกพี่ว่าเจอหมาหลุดเขาว่าเขาส่งโลให้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเขาส่งโลให้พี่รู้ที่ไหนไป
ไปข้างนอกมันออกไป
ข้างนอกไปข้างนอกเลยเขาบอกเขาเจอ
พี่เขาจับไปให้
ไป
ที่ไหนพี่
ไปก่อนเดี๋ยวพี่ส่งโลในกลุ่มให้เจอแล้ว ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเราไปดูก่อน
ไปคอกกี้ป่ะพี่คอกกี้ได้ป่ะ
เขาส่งมาว่าไปที่ไหนครับพี่
เขาบอกเขาเจอของกี้หลุดตรงนั้นนะพี่รู้ตรงไหนเขาส่งโลมาให้แป้ง search แล้วใช่ไหม
โอ้โหไปรถใหญ่เลยเหรอพี่มอเตอร์ไซค์ไป
มีคนอุ้มไป
เฮ้ย เราไปไง
ไม่งั้นต้องมีคนเอาขึ้นรถ
ไม่รู้ว่าใช่มูหลานหรือเปล่ามันมีคอกี้กี่ตัวไม่ได้ใส่ปลอกคอด้วยไงวันเนี้ย
ถ้ามันไม่ใช่มู่อะตา
ต้องวิ่งมาแล้วต้องใช่สิพี่
แต่วันนี้ไปถึงเราไม่ใช่มู่อะอานุ
เขาได้ส่งรูปมาไหมครับว่าเป็นแบบ รูปมู่
ไม่ได้ส่งเลยส่งมาแค่โล
มีคนอุ้มไปเหรอพี่
น่าจะมีคนอุ้มไป
พี่
ไอ้มูหลานมันวิ่งเร็วนะเว้ย
อ๋ออีกอันนึงที่เป็นไปได้คือแบบจังหวะรถออกอย่างเงี้ยอาจจะวิ่งออก
ก็วิ่งตามรถไป
โอ้โหพี่16 นาทีนี่ก็ไกลอยู่นะนี่ถนนใหญ่แล้วอ่ะ
13 โล
มันจะโดนรถชนไหมอะตาล
ไม่หรอกพี่เขาส่ง ท่านมาให้
ถ้ามันไปถึงขนาดนั้นน่าจะมีคนเอาไปมากกว่า
ถามก่อนถ้าสมมติมันเกิดขึ้นมาใครรับผิดชอบ
เนี่ยเดี๋ยวผม ต้องช่วยเต็มที่เลยพี่ผมเอง ยังไงก็ต้องเจอพี่เชื่อผมดิ
มันโทษใครไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกคนก็ทำงานตัวเองอยู่ไม่มีใครมาว่าดูหรอกพานุ เราผิดเองแหละ
ไม่แต่พี่ก็ฝากไว้แล้วไงพี่ พี่ว่าน่าจะมีคนหยิบไปว่ะ ไม่น่าวิ่งไป
หรือว่าคนขโมยหรอ
ใช่เขาเลยต้องเพิ่งลิฟต์ได้แล้วก็ปล่อย
หรอ
หรือว่าที่เราอาจจะเป็นคนละตัวทั้งนั้นอาจจะไม่ใช่มูหลานหรือเปล่าที่ไปเจอ
พี่เดี๋ยวไปเจอแน่นอน 100% ลูกหลานแน่นอน
ทำไมต้องเอามูไป เอามูไปทำไม
แต่แบบช่วงเวลาตอนเล่นกับมู่กับตอนที่แบบมันหายไปมันก็ไม่ได้นานนะพี่ว่ามันไม่ได้วิ่งไปเองมันมีคนเอาไปหรือเปล่า
ใครจับมู่หลานไป
แล้วแบบมีติเขาเห็นไอ้นี่หรือเปล่าว่าแบบ
มู่หลานโดนจับไป
ไปถึงนู่นเลยเหรอ
หมาคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขามีกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นหมา
แต่เขาบอกได้จังหวะเดียวกับที่มู่หลานหายเลยนะอาจจะใช่มู่หลานก็ได้ใช่เขาโทรมาเองเลย
ใช่ที่นี่เหรอพี่
ไม่รู้อ่ะ ไม่มีเหรอ
นี่เนี่ยก็โลบอกมาที่เนี่ย
มันไกลนะพี่นะ
ไม่มีใครเลยอ่ะ
เราเข้าได้เลยเหรอ
โม่ นี่
นี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่มู
เฮ้ยมันใช่เวลาปะเนี่ย
หลาน
มูอยู่ไหม
มันจะวิ่งมาที่นี่คนเดียวนะ
หลานอยู่ไหนวะ
โอ้
มูหลานอยู่เหรอ
สรุปมันอยู่นี่เหรอ้
โอ
ทำไมมันวิ่งมาไกลจังอะ
มาไงวะ อย่าบอกนะว่ามู่หลานมานี่
อะไรพานุทำอะไร
ใครเอามาพี่
มายังไงอ่ะ
มายกสตูเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้หรอว่ามีกล้องเนี่ยแปลว่าอะไร แกล้ง ใช่แกล้ง
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ทำโอ๊ย
โอ้รู้ตั้งแต่แบบเอ้ยพี่ไปโรงพยาบาลแล้ว
โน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 เราอะน่าเสียสุดเลยแต่คนที่ร้ายสุดใครปะ
ใคร
เอาเลยปะ
เป็นไรอ่ะเฟิร์นเป็นไรอ่ะ
รู้ใช่ไหม
ไม่ได้ทำก็เขาเสียใจ
แต่จริงๆแผนที่แท้จริงอ่ะ ไม่มี
สรุปก็คือ พี่ให้เฟิร์นพาหมามาที่นี่
ทำเพื่ออะไร
อยากรู้ว่าถ้าสมมติหมาหายจริงจะทำยังไงกันแต่ตาหล่อมากนะตามไงป่ะถ้าสมมติหายเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวซื้อตัวใหม่ให้
สรุปคลิปนี้แกล้งทีมงานให้เสียเวลาครับผม อันนี้ถามก่อนตกใจจริงไหมตอนนี้มูลหายตกใจจริงไหม
ไม่คือมันไม่ make sense ตรงที่แบบทำไมขับรถมา10 นาทีแล้วเอ๊ะมู่หลานมันวิ่งไกลจังวะหมาหรือม้าเนี่ย
ใช่ตอนแรกคิดว่าพี่มีคนหยิบมาเปล่า
กว่าซ่อนที่บ้านก็หากันเจอก็เลยบอกให้เฟิร์นเรียกแท็กซี่หมามารับหมามานี่
ไม่ต่อให้หายในหมู่บ้านเขาก็แจ้งเราตลอด
ก็เลยตังงิดแต่ทำไมยังโดนจับได้อะไม่โดน
โอ๊ย
ก็เห็นไหมครับทีมงานเขาแบบชอบนะครับบอกเดี๋ยวเขารับผิดชอบอะไรเองกันนะฮะ
จริงๆคือวันนี้ล่อทุกคนมาดูพี่ถ่ายทิมมี่ไทม์เพราะว่าพี่จะพามู่หลานมาว่ายน้ำในช่องทิมมี่ไทม์
ไม่พอ
กลับด้วยกลับด้วย
เดี๋ยวทุกคนนะคะมาดูกันต่อได้ที่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะเพราะวันนี้ค่ะทิมพามู่หลานมาว่ายน้ำตามคำร้องขอของแฟนๆนะคะคือมีคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้มี One Day with มู่หลานค่ะก็จริงๆ One Day with มู่หลานนะก็จะอยู่บ้านปกติแต่ส่วนตอนที่ออกมานะคะทิมก็จะพามู่หลานมาว่ายน้ำที่นี่เพราะที่นี่เป็นสวนน้ำค่ะทุกคนใครสนใจอยากพาน้องหมามาว่ายน้ำนะคะก็มาได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้นี่ค่ะด็อกความบิสโทนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะอย่าลืม subscribe ทิมมี่ไทม์แล้วก็ Epic Time ด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบาย